เกม มานั่งรออะไรเนี่ยลูกหืม
นั่งรอบายสี
ระบายสีน้ำเหรอฮะ
ที่ระบายสีน้ำมาแล้ว
เอาไหนมาดูซิค่อยๆแกะดิค่อยๆแกะโอ้คิม ไหนแกะให้เพื่อนๆดูเร็วๆแกะเพื่อนๆดูก่อนโอ้โหดีใจใหญ่ดีใจใหญ่ โอ้ยแกะเพื่อนๆดูโอ้นั่นน่ะ ไหนดูดิดูดิ ดีใจใหญ่ดีใจอุ้ย มันเยอะจังเลยอ่ะ มันมีกี่แบบอ่ะไหนลูกมันมีกี่แบบดูดิหนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม สี่
สี่ห้าอู้ห้าแบบ
พ่ออันนี้บายไปแล้ว
ห้าแบบเลยเหรอไหนดูดิลูก
อันนี้บายไปแล้ว
เดี๋ยว อ๋อมันจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้เหรอทำไมพ่อมองไม่เห็นเลยอ่ะ ฮะลูก ฮะ มันเป็นสีขาวๆพ่อมองไม่เห็นเหรอเดี๋ยวเราต้องทำยังไงเดี๋ยวแป๊บๆดูนะ มันมีปากกามาให้ไหม
นี่
เอ้าเหรอปากกานี่ อ๋อที่พ่อเตรียมใส่น้ำไว้แล้วใช่ไหมไหนคิมระบายดิ
เขียนคิมลองเขียน
คิมลองเขียนคิมลองเขียน
ระบายระบาย
คิมลองเขียนเนี่ยเขียนตรงเนี่ยเขียน ตรงหนังสือดิ เขียนตามตัวหนังสืออ่ะ อุ้ย เก่งมากเลยอ่ะ อ๋อเวลาเราระบายแล้วมันก็จะตัวหนังสือมันก็จะขึ้นมาใช่ไหม ใช่ไหม อ๋ออันนี้เขาเรียกตัว B เหรอลูกใช่ไหม
B
โอ้ตัว B T อ๋อ
T R B T R อ่างรถเส้นเลย
เก่งมากไม่เป็นไรลูกระบายให้เพื่อนๆดูก่อนนะอันนี้คือเราแบบไปเพื่อนโอ้อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวตอนสุดท้ายมันจะเป็นยังไงอ่ะแบบ มันจะเต็มเลยเหรอลูก ฮักฮักฮักนิวอ๋อมันจะเต็มเลยเหรอลูก
เต็ม
อันนี้แค่ใช้น้ำอย่างเดียวเหรอหรือไงนะ ฮักฮักนิว นิว
ใช้น้ำ
ใช้แต่น้ำเหรอลูก โอ้ยชอบใหญ่เลย โอ้โหชอบเลยมางั้นมาลองของนิวบ้างอันนี้เอาตัวไหนลูกนิวเอาตัวไหน
เอา
นิวตัวไหน ดูดิ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์มาพ่อเดี๋ยวให้ ไดโนเสาร์นะโอ้โหดูคิมดิโอ้เป็นตัวหนังสือขึ้นมาเห็นชัดเลยนะเนี่ยเห็นไหม โอ้เป็นตัวหนังสือเห็นชัดเลยนะเนี่ย อ๋อถ้าเราระบายอันนี้มันคืออะไรดูนะ
ไดโนเสาร์
อ๋อนี่ทำไมตอนนี้ยังไม่เห็นนะลูก
จ้องเขียนค่ะ
ไหนเขียนให้เพื่อนๆดูดิวัดไปให้เพื่อนดูดิ
วาด
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วมันจะมี
มันก็จะขึ้นมาใช่ไหม
วาดตรงไหนก็ได้
โอ้โห เหรออุ้ยของครีมดูดิตอนนี้เป็นชัดเลยอะ เห็นชัดมากเลยนะ อือหือโอ้นี่โอ้เห็นแล้วไดโนเสาร์นี่ไง ใช่ไหม เห็นแล้วไดโนเสาร์อ่ะ
แมงปอ
อ๋อมีแมงปอด้วยเหรอไหนดูดิ อ๋อถ้าเราระบายลงไปมันจะมี เขาเรียกว่าถ้าเราระบายลงไปตัวหนังสือหรือภาพมันก็จะขึ้นมาใช่ไหม
สัตว์
ฮะเนินคิมนิว คิม
ไดโนเสาร์ออกไข่ใช่
ใช่ไหมลูกอ๋อไดโนเสาร์เอาไข่นะด้วย โอเคนะห่างไกล จอมือถือนะเนี่ย อยากให้เพื่อนๆไปหาซื้อได้เนอะใช่ไหม หาซื้อได้ที่ไหนนะลูกฮะ นะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวลงพิกัดเดี๋ยวลงใส่ตะกร้าไว้ดีกว่าเนาะปักตะกร้าโอ้นี่เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเราลองดูนะสักพักว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้โหอ๋อพอระบายเสร็จมันก็จะเป็น รูปขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยสวยมากเลยนะ โอ้โห คิมไหนตั้งให้เพื่อนๆดูดิพอละโอ้โหเต็มแล้วไหนตั้งให้เพื่อนๆดูดิ โอ้อย่างเงี้ยเนี่ยโชว์ได้ตั้งจับเพื่อนๆดูโอ้ ตอนแรกมันเป็นสีขาวใช่ไหมคิม ใช่ไหม พอระบายแล้วพอระบายลงไปมันก็จะเป็นสีเป็นภาพที่มีสีขึ้นมาเลยอ่ะ โอ้เนี่ย
เห็นชัดมากเลย
เห็นชัดมากไหมอาจจะตั้งเพื่อนๆดูหน่อยเลยตั้งมา อาจับตั้งเลย โอเค อันไหนของคิม ของคิม เก่งมาก ไหนดูดิโอ้โหสวยดูนะเนี่ย พอระบายเสร็จก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะ ห่างไกลจอมือถือเนี่ยนะหืมดีมากเลย ดูดิ
เสร็จแล้ว
เพราะไหนเดี๋ยวพ่อดูดิอีกหน้าหนึ่งอ๋อดีเสร็จแล้วเดี๋ยวอ๋อ ถ้าเรายังไม่ได้ทานจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมลูก โอเคไหนจะทาตรงมาอ๋อเนี่ยโดนน้ำแล้วเห็นไหมล่ะ
ภูเขาไฟ
เห็นไหม
อีอัน
โอเคงั้นไปงั้นโอเคนะ
ภูเขาไฟ
งั้นเพื่อนๆไปซื้อนะ bye bye เลย bye bye เร็ว bye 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 ก่อนเลย bye bye ก่อนคิม
กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย